สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dandy World สำหรับวันนี้แม่ยืนตรงนี้แล้วครับ น้องยะตะของเรานั่นเอง ก็ต่อเนื่องจากในคลิปที่แล้วเลยนะ ที่ผมได้สิ่งนี้มานี่ครับ และผมก็ทำเซตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย โดยเซตนี้ก็จะเป็นเซตอ่า skill check เลยนะ นี่เห็นไหม ก็คือจะมาเน้นที่เรื่องนี้เลย โดยเซตนี้ก็จะแบ่งเป็น สอง อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอ่าโอเค บอกเลยแล้วกันสำหรับ trinket อันนี้เนี่ยก็จะได้จากเซลลี่เนาะ ส่วนอันนี้ได้จากโรเจอร์นะครับ ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ อ่า นี่ อ่ะ ใช่ครับ ได้จากโรเจอร์นะ แล้วก็อันนี้ได้จากเซลลี่นั่นเอง ตามนี้เลยเนาะ ซึ่ง สอง อันนี้เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นที่ อ่า มัน มันคือดีที่สุดในแบบที่ตัวเกมจะมีให้ได้แล้ว มาเริ่มที่อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการเกิด skill check ขึ้นไปเลยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ เยอะมากๆ แต่ว่าก็จะลดในส่วนของไซส์เนาะ ไซส์ของ skill check อะลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ที่ลดเยอะๆเนี่ยมันคือตรงนี้ครับ แว่นขยาย โดยแว่นขยายนี้เนี่ยจะทำให้การคือประมาณว่าตอนที่เกิด skill check ครับ ไม่ว่าเราจะกดโดนสีเทาหรือไม่ก็สีทองเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มเพิ่มจากปกติอะฮะ เพิ่มประมาณ หนึ่งจุดห้า ไม่ก็สองมั้ง ก็คือเพิ่มเยอะอยู่ อันนี้พูดในส่วนของการกดไปโดนสีทองนะ แต่ถ้ากดสีเทาเนี่ยมันก็จะเพิ่มให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพิ่มให้เล็กน้อย แต่มันเพิ่มให้แน่นอน คือถ้ากดสีเทาโดยที่ไม่มี trinket อันนี้เนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มใช่ไหมครับ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆ ตามปกติ แต่ถ้ามีอันนี้มันก็จะเพิ่มให้ แต่ก็โอเค มันดีครับ แต่เราจะเสียในส่วนของไซส์เหมือนกันฮะ ลดไปเลยฮะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ โดยสอง trinket อันนี้เนี่ยจะลด skill check size ลงทั้งหมดเลย ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ผมแนะนำว่าต้องมี skill check อย่างน้อย สาม ดาวนะครับ เพราะว่าถ้า สอง ดาวเนี่ยเดี๋ยวมันจะเล็กเกินไป แนะนำสามดาวแล้วกันขั้นต่ำ ซึ่งน้องยะตะก็ สาม ดาวพอดีเป๊ะเลย ก็ถือว่ายังพอใช้ skill check ได้อยู่ แต่ถ้าใครที่ต้องการเล่นตัวอื่น แต่ว่า skill check อยู่ที่ สอง ดาวเนี่ย ก็ไปเก็บไอเทมตามใน map แล้วกันเนาะ ที่เป็นการเพิ่ม skill check ก็สามารถทดแทนได้ แต่ได้แค่ชั่วคราวประมาณนั้นแม่แต่ที่เจ็บใจคืออะไรรู้ไหมครับ นี่ฮะ นี่ครับ พี่มาทำไมวันนี้เนี่ย โอ้โห วันนี้ผมอาจจะอัดสองคลิปเลยนะครับ ถ้ามีเวลานะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ได้มาบ่อยๆไง แล้วมาตอนที่ผมอยากจะเล่นยัตตาด้วย เออ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเล่นยัตตาก่อน คืออยากเล่นมากๆนะครับ อันนี้บอกบอกบอกตรงๆผมผมบอกมานานแล้วว่าผมอยากเล่นเซตนี้มากๆ เดี๋ยววันนี้ไปเล่นกัน ก็ไปฮะ เดี๋ยวเข้าเกมกันเลยดีกว่า let's go มาฮะชั้นที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูความเร็วกันนะครับว่ามันจะเร็วขนาดไหนเออเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งวันนี้จะมาทำหน้าที่คนสกัดน้ำดำแบบเต็มตัวเลยนะครับบอกเลยว่าเร็วทันใจเสร็จไวแน่นอนแต่หาเครื่องแป๊บโอเคผมน่าจะหาเครื่องในชั้นแรกไม่เจอนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาชั้นต่อไปก็ได้โอเคเจอแล้วหนึ่งเครื่องจัดไปเดี๋ยวดูนะครับว่ามันนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว skill check อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะขึ้นโอ้โหเห็นไหมมันขึ้นแบบบ่อยมากนะครับอ่ะขึ้นอีกแล้ว <laughs> โอเคแต่ว่ามันเล็กนิดหนึ่งนะ skill check เนี่ยแต่ว่าเสร็จเร็วแน่นอนจัดไปเรียบร้อยครับโอ้เร็วมากใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวไปหาอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะคือตอนนี้เกมเร็วมากๆนะครับโอเคเจอหนึ่งเครื่องแล้วเพื่อนอย่านะโอเคเครื่องเพื่อนเอาไปแล้ว <laughs> อาจจะไปหาดูเครื่องใหม่กันแถวนี้มีเยอะอยู่อ่ะเรียบร้อยนะครับเพื่อนเอาไปกันหมดแล้วถ้าเพื่อนให้ได้ผมก็จะทำให้นะเพื่อนทำให้ไหมไปวิ่งไป อ่าไม่นะครับเพื่อนไม่ก็โอเคก็โอเค <laughs> อ่าก็เดี๋ยวไปก็เดี๋ยวไปหาชั้นที่สี่แล้วกันโอเคตอนนี้คนเหลือน้อยแล้วนะครับไปกันเร็วมาก <laughs> โอเคยังไม่ชั้นที่ห้าเลยแต่ว่าไปแล้วหนึ่งครั้งไปแล้วหนึ่งครั้งนะไม่ครั้งนี้มาขึ้นอีกแล้วครับอ่าจึ๊บแต่ว่าโอ้โหมันอยู่ไกลมากเลยถ้าอยู่ใกล้ๆมันก็จะได้แบบต่อเนื่องหน่อยนะครับคือมันจะเห็นไหมมันจะนับจากซ้ายไปขวาแล้วถ้า skill check มันไปชิดขวานะมันก็จะนานหน่อยทุกคนเข้าใจใช่ไหม <laughs> แต่ว่าเสร็จเร็วแน่นอนเพราะว่า skill check นี่ขึ้นทีๆเลยเดี๋ยวเป็นว่าผมจะลองจับเวลาดูนะครับว่ามันจะใช้เวลาเท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวผมดูที่เวลาของผมก่อนเดี๋ยวขอเริ่มที่เท่านี้จึ๊บคือทุกคนมองไม่เห็นหรอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่ามันจะได้เท่าไหร่โอเคเรียบร้อยประมาณอ่าประมาณอ่ายี่สิบเจ็ดวิยี่สิบเจ็ดวิเออก็ถือว่าใช้ได้อยู่คือต้องบอกก่อนว่ากดโดนสีเทาค่อนข้างเยอะเออกดโดนสีเทาค่อนข้างเยอะคือถ้ากดโดนสีทองน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วินี่แหละประมาณเนี้ยไม่เกินสามสิบวิแน่นอนครับถ้าไม่กดพลาดถือว่าเร็วมากๆ โอเคชั้นที่ห้าน่าจะไม่เจอหรอกมั้งเพราะว่าถ้าเจอเดี๋ยวมันก็ดวงดีเกินไปไงจริงไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวผมให้กดตัวทีดูแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ทักษะเป็นยังไงบ้างนี่ฮะโอกาสเกิดนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไซส์นี่ลดไปเลย สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ลดเยอะมากๆครับพี่อ่ะแต่เร่งทำก่อนเพราะว่าชั้นนี้ก็น่าจะไม่เจอแหละก็เดี๋ยวยังไงไปเจอกันอีกทีในชั้นที่อ่าชั้นที่สิบเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมสามารถเล่นคนเดียวได้ถ้างั้นก็ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันในชั้นที่สิบแล้วกัน มาครับเออ เอ้ยชั้นที่สิบนะก็ยังเหลือเพื่อนอีกคนนึงเอ้ยโอ้ดอกไม้แบบนั้นใช่เลยเธอคนนั้นใช่เลยบาซี่นะครับเดี๋ยวเก็บแคปซูลก่อนเอาละอยู่แถวนี้เอาเห็นพอดีเห็นแล้วนะครับบาซี่เห็นแล้วหืม วันนี้น่าเล่นสุดๆนะวันนี้น่าเล่นสุดๆนะโอเคครับเจอแคปซูลหนึ่งอันอีกอันหนึ่งโอเคเรียบร้อยฮะเจอหมดแล้วก็สกัดน้ำดำไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> วันนี้จริงๆนะวันนี้น่าเล่นโรเจอร์มากๆแต่เอาไว้ก่อนถ้าวันนี้จบเร็วก็จะได้ไปเล่นโรเจอร์นะแต่เก็บได้สักนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้ว <laughs> โอเคสำหรับน้องยัตตะในการใส่เซตนี้นะครับแล้วก็สกัดน้ำดำเนี่ยเร็วสุดเท่าที่ผมทำได้นะอยู่ที่สิบเจ็ดวิครับ <laughs> อยู่ที่สิบเจ็ดวินะตอนนั้นผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมได้ใส่ไอ้นั่นไปด้วยหรือเปล่าอ่าลูกอมที่เพิ่มความเร็วในการสกัดน้ำดำนะแต่ผมจำไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่าสิบเจ็ดวิเนี้ยคือเร็วมากๆ <laughs> มันมันเร็วจริงๆหรือเอาง่ายๆก็ อ่าโดยประมาณนะโดยประมาณจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองวิแล้วกันอ่าแบบนี้ดีกว่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองวินะครับสำหรับการเล่นน้องยัตตะเพราะว่า มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งหรอกเนาะที่จะกดให้โดนสีทอง <laughs> เพราะว่ามันเล็กมากๆมันก็จะไปโดนสีเทาบ้างตามจังหวะและเวลาโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองวิฮะถือว่าเร็วมากๆแหม่น่าลอง V เหมือนกันนะ แต่ V ข้อเสียหลักๆเลยคือความเร็วความเร็วของ V เนี่ยน้อยมากๆนะครับ Movement Speed น่าจะสองดาวมั้งเออ stamina ก็น้อยแต่ยัตตะน้อยกว่า <laughs> แต่ยัตตะมันได้ตรงที่ความเร็วไงเออมันก็จะต่างกันเนาะเอาเป็นว่าชั้นนี้ก็เจอตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปไปเจอกันอีกทีในชั้นที่สิบห้าแล้วกันถ้าไปถึงนะครับก็จะพยายามไปให้ถึงแล้วกันส่วนชั้นที่ยี่สิบนั้นขอดูก่อน <laughs> อันนั้นอันนั้นน่าจะตึงเครียดคือมันไปได้แหละแต่ว่าขอดูก่อนว่ามันนานหรือเปล่าอ่ะเอาเป็นว่าก็ไปเจอกันในชั้นที่สิบห้าครับ Let's go อุ๊ย โอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> กำลังจะเลี้ยวเข้าไปเจอพอดีนะครับแม้วันนี้เจอเยอะนะวันนี้เจอเยอะนะแต่เจอบาซี่แล้วก็โอเคก็ถือว่าดีนะครับตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะสเปาเปาเออช่างมันเอาเป็นว่าก็ยังขาดอีกเยอะนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดแต่ผมยังไม่ได้สนใจตัวนี้ดิก็เก็บไปเรื่อยๆก่อนรอให้เจอตัวที่ต้องการดีกว่าก็แวะมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเจอในชั้นที่สิบสามนะก็เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆครับอีกแค่สองชั้นก็จะชั้นที่สิบห้าแล้วก็หวังว่าจะเจอนะในชั้นนั้นยังไงก็ไปกันต่อโอเคชั้นที่สิบห้านะฮะจะเจอไหมเอ่ยอืมโอ้โหไม่เจอครับ เฮ้ยนึกว่าจะเจออ่าแต่ไม่เป็นไรเอาไว้แค่นี้ได้แหละครับได้มาเล่นในสิ่งที่อยากเล่นมาตั้งนานแล้วก็เล่นสนุกดีนะทุกคนแล้วก็ไปได้เร็วด้วยอย่างน้อยก็สนุกกว่าโรเจอร์แน่นอน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปรีบทำคลิปนะครับถ้าทำได้เร็วก็จะได้ไอ้นี่หน่อยมาเล่นใหม่นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเจอมันสูงขึ้นในวันนี้ก็ไม่อยากพลาดโอกาสเนาะ <laughs> โอเคไปกลับไปที่หน้าล็อบบี้กัน มาครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการในคลิปนี้กันดีกว่า วันนี้ก็เจอ สอง ตัวนะ ก็คือบาซี่หนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บครบด้วย ขึ้นมาที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า นี่ โอ้โห เยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เอ ถ้าเล่นโรเจอร์มันจะเก็บครบไหมนะ ขอคำนวณแป๊บหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ครบครับ ไม่ครบ ถ้าเล่นโรเจอร์ยังไงก็ต้องเจอตัวนี้สองทีนะก็โอเค ไม่เป็นไร โอเคครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ ได้มาเล่นแบบหนำใจ เดี๋ยวรอ V ดีกว่า คือถ้าเป็น V เนี่ยน่าจะน่าจะเร็วกว่าไม่มากนะครับ โดยยัตตาเนี่ยผมทำได้เร็วที่สุดอยู่ที่ สิบเจ็ด วินะ ถ้าเป็น V ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่สิบห้า วินั่นแหละ ประมาณนั้น ก็เร็วกว่ากันไม่มาก แถมยัตตาวิ่งเร็วกว่าด้วย อ่า เดี๋ยวดู V แป๊บหนึ่งนะ V นี่เห็นไหม Movement Speed สอง ฮะ Stamina สาม คือถ้า Movement Speed สักสามเนี่ยมันกำลังดีไงมันนะมันพอวิ่งหนีใครได้บ้าง แต่สองเนี่ยมันวิ่งวิ่งไม่ค่อยทันนะ ก็เลยเป็นตัวที่เน้นสกัดน้ำดำเป็นหลักเลย โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม